วันนี้เราอยู่กันที่แยกก่อสร้างนะคะ จะไปหมูกระทะลึกลับ แบบมาตามรีวิวจริง ๆ เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าในร้านแบบ
ลุ้นกันว่าจะหลงไหม
จะหลงไหมแล้วก็เมนูในร้านอะเหมือนที่เขารีวิวไว้ไหม
ถ้าตรงไปเป็นบ่อสร้างใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาเนาะ
ไม่ยากค่ะทุกคนจะมีป้ายบอกตลอดทางเลย หมูกระทะลึกลับในซอยน้อย ขับเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ อาจจะอยู่ลึกหน่อยแต่ว่าทางดีมากไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอุปสรรคเลยนะจ๊ะ และเราก็มาถึงกันแล้วเป็นไง
ลานจอดรถนะคะ น่าจะเป็นคันแรกของวันนี้ค่ะ บอกหรือยัง บอกหรือยังคะ
อีกกี่นาที ได้ค่ะได้
เดินมาถึงเราก็มาชำระเงินกันก่อนเลยค่ะ พร้อมกับรับอุปกรณ์เรียบร้อย ก็ตักน้ำและน้ำแข็งไปหาที่นั่งกันได้เลย วันนี้เรามาเร็วค่ะ ก็เลยเลือกที่นั่งได้เยอะแยะ พร้อมกับตักของรอเลยค่ะ ของยังลงไม่หมดเลยนะ เพราะเรามาเช้ามาก
ตอนนี้เราก็ตักอาหารมารอเรียบร้อย อยู่ขั้นตอนรอเตาค่ะ เพราะคนเยอะมาก
เราจะเสิร์ฟไม่ทันนะคะ
ก็ รอกันต่อไปค่ะ แป๊บหนึ่ง
และแล้วเตาของเราก็มาพร้อมที่จะละเลงทุกอย่างลงบนกระทะแล้วเพราะหิวมากนะตอนนี้นะคะทุกคน ทั้งหมูชาชู ทั้งหมูหมักแล้วก็3ชั้น ทั้งมีกุ้งแล้วก็ปลาหมึกด้วยค่ะทุกคน ทั้งหมดนี้ในราคา 159 บาท คุ้มไหมล่ะอะน้ำกับน้ำแข็งฟรีค่ะ แต่น้ำอัดลมเนี่ยเพิ่มในราคา 30 บาท วันนี้นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดมาแบบใหม่ๆเน้นๆเนาะๆแบบนี้เลยทุกคนกินกับกุ้งโอ้ยน้ำจิ้มสุกี้ของเขาก็ใช่ย่อยนะจ๊ะ เอาหมูหมักนุ่มๆแบบนี้จุ่มลงไปข้นๆเลยจ้า ฟินไปอีก ทานกับผักสดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้น กุ้ง ปลาหมึก หมูหมัก สามชั้นย่าง ลูกชิ้น ปลา โอ้ย นานาชนิดจ้าทุกคน แถมจะมากับวุ้นเส้นในตำนานอีก นอกจากนี้เรายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้กินถือว่ามาไม่ถึงหมูกระทะลึกลับในซอยน้อยนะจ๊ะ นั่นก็คือพิซซ่าแฮนด์เมดที่ทำกันสดๆร้อนๆตรงนี้เลยค่ะ พอเสียงกระดิ่งดังปุ๊บ ทุกคนก็จะต้องมาต่อแถวเพื่อรับพิซซ่ากันเลยทุกคน ใครไม่ได้กินถือว่าไม่ครบสูตรของที่นี่นะ
ได้มาแล้ว เขาบอกว่าถ้าได้ยินเสียงกิ่งปุ๊บ คือพิซซ่าออก แล้วคนรอคิวเยอะมาก ร้อน
เพิ่งออกจากเตาค่ะร้อนมากอู้
ดูความเป็นชีสดิคะทุกคน
โอเค ใช่ไหมคะ
รสชาติมาก เขาบอกว่าพิซซ่าอร่อยจริง
กันแบบอร่อยอร่อยหันไปดูอีกทีคนเต็มร้านแล้วค่ะทุกคนยังไม่6 โมงเย็นเลยนะเนี่ย ตบท้ายกันด้วยไอศครีมอร่อยๆค่ะ
อิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปเดี๋ยวเดินไปที่จอดรถกัน เป็นไงบ้าง
อร่อยนะของเยอะ
159อ่ะ ของถือว่าเยอะแล้วมีบุฟเฟ่ต์แบบซีฟู้ดด้วยเนาะน้ำจิ้มก็แบบเข้มข้น
ใช่
อาหารในของบุฟเฟ่ต์นี่ถือว่ามาตรฐานเลยดีเลย
อืม
แล้วก็ พิซซ่าได้กินแล้วค่ะ พิซซ่าที่เขาบอกว่าอร่อย
เอาพิซซ่าอร่อย
พิซซ่าในตำนาน อร่อยจริงอ่ะ ถ้าแบบไม่ได้กินอย่าเพิ่งกลับ
<laughs>
<laughs> ต้องรอคิว คนเยอะมากพออ่อนออกปุ๊บคือหมดเลย
คือกิ่งมาปุ๊บคือแบบ
ใช่
หมดแล้วค่ะ
คืองานดีจริงๆ <laughs> ใช่
รีวิว jingjai รีวิวเช็คให้แล้วนะคะว่าโอเค
ใช่แล้วค่ะ โอเคผ่านค่ะ